นิทานเรื่อง เพชรอยู่ที่หลังบ้านของเจ้า มีชายคนหนึ่ง นอนหลับแล้วฝันไปว่า มีภิกษุชรารูปหนึ่งมาบอกว่า ถ้าหากเจ้าหาเพชรได้เม็ดหนึ่ง ต่อไปเจ้าจะได้เพชรทั้งเหมือง เพชรอยู่ในหินทรายในคลอง ตั้งแต่นั้นมา ในสมองของเขาจึงมีแต่เงาของเพชร เขาได้ขายทรัพย์สินของเขาทั้งหมดเปลี่ยนเป็นเงิน หลังจากนั้นจึงออกเดินทางไปหาเส้นทางที่คิดว่ามีเพชร เดินทางฝ่าลมฝนอยู่ข้างนอกหลายปี ก็ยังไม่เจออะไร ที่สุดก็ท้อแท้สิ้นหวังจนฆ่าตัวตาย คนที่ซื้อบ้านของเขา วันหนึ่ง ขณะที่ซักผ้าอยู่ในคลองหลังบ้าน มีแสงอาทิตย์ส่องมา ปรากฏว่าพื้นทรายแถวนั้นดูขาวโพลนไปหมด และในทรายนั้นมีบางอย่างส่องแสงสะท้อนออกมา เขาเลยขุดออกมาดู ที่แท้เป็นเพชรธรรมชาติ เขาจึงเอาพลั่วและตะแกรง ตักทรายบริเวณนั้นมาจนหมด หลังจากที่ใช้ตะแกรงร่อนออกมา เพชรเม็ดเล็กเม็ดน้อยก็ปรากฏออกมา ส่องแสงแวววับวูบวาบ และคิดในใจว่า เจ้าของบ้านเดิมช่างแสนลำบากที่ต้องเดินทางออกไปหาเพชร ที่สุดก็ไม่ได้ ที่แท้เพชรก็อยู่ที่หลังบ้านของเขานั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็ได้นำเพชรเม็ดใหญ่หลายเม็ดไปถวายพระราชา พระราชาเลยแต่งตั้งให้เขาเป็นอำมาตย์ใหญ่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็มีชีวิตอยู่อย่างสมบูรณ์พูนสุข นิทานเรื่อง ทางแห่งความสุข มีอุบาสกสามท่าน ถามพระอาจารย์ว่า นับถือศาสนาพุทธ สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริงหรือ แล้วทำไมพวกเรานับถือพุทธมานานถึงยังไม่มีความสุข พวกเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร พระอาจารย์ถาม คนที่หนึ่งตอบว่า ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อจะไม่ตาย ความตายน่ากลัวเหลือเกิน ข้าพเจ้ายังไม่อยากตาย ดังนั้นจึงอยากมีชีวิตอยู่ คนที่สองตอบว่า ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อตอนนี้ที่ยังหนุ่ม ต้องขยันขันแข็ง เพื่อจะได้มั่งมีสีสุขในตอนแก่ คนที่สามตอบว่า ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัว ไม่มีข้าพเจ้า พวกเขาคงจะอยู่ไม่ได้ ข้าพเจ้าเป็นเสาหลักของครอบครัว ขาดข้าพเจ้าไป ครอบครัวนี้ต้องล่มสลายเป็นแน่ พระอาจารย์ตอบว่า ทั้งวันพวกเจ้าคิดถึงแต่เรื่องความตาย ความแก่ ความบากบั่น จะมีความสุขได้อย่างไร พวกเจ้าควรคิดถึงหลักการความเชื่อมั่น หน้าที่ คิดถึงเหล่านี้ถึงจะมีความสุข เหล่าอุบาสกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พูดว่า เรื่องเหล่านี้พูดแล้วดูเหมือนง่าย แต่ความจริง สิ่งเหล่านี้กินแทนข้าวได้หรือ ไม่มีข้าวกิน แล้วจะมีความสุขได้อย่างไร แล้วพวกเจ้าคิดว่ามีสิ่งใดถึงจะมีความสุข คนที่หนึ่งตอบว่า มีชื่อเสียงเกียรติยศก็จะมีทุกอย่าง ดังนั้นการมีชื่อเสียงจึงจะมีความสุข คนที่สองตอบว่า ความรักเป็นสิ่งหอมหวานที่สุด มีความรักก็จะมีความสุข คนที่สามตอบว่า เงินทองมีประโยชน์ใช้สอยมากที่สุด มีเงินแล้วก็จะมีความสุข ทำไมในโลกนี้มีคนมากมายที่มีชื่อเสียง มีเงินทอง มีความรัก ถึงยังไม่มีความสุข พระอาจารย์ถาม แล้วพูดต่อว่า เงินทองต้องนำมาทำทานบ้าง ถึงจะมีความสุข ความรักต้องรู้จักการให้ ถึงจะมีความสุข การมีชื่อเสียงต้องรู้จักบริการ และช่วยเหลือส่วนรวม ถึงจะมีความสุข สิ่งเหล่านี้คือทางแห่งความสุขที่แท้จริง นิทานเรื่อง งอกงามกับแห้งเหี่ยว พระอาจารย์ท่านหนึ่ง มีลูกศิษย์สองคน วันหนึ่ง ขณะที่ศิษย์และอาจารย์เดินขึ้นเขาเพื่อไปนั่งสมาธิวิปัสสนา พระอาจารย์เหลือบไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เจริญเติบโตงอกงาม เป็นต้นใหญ่โต มีใบดกเป็นพุ่มหนา ส่วนอีกต้นหนึ่ง กลับยืนแห้งตายซากอยู่ข้างๆ พระอาจารย์จึงถามว่า ต้นที่งอกงามดี หรือว่าต้นที่แห้งตายซากดี ต้นที่ใบดกหนาเป็นพุ่มดีกว่า ศิษย์คนหนึ่งตอบ ต้นที่แห้งตายซากดีกว่า ศิษย์อีกคนตอบ บังเอิญ ขณะนั้นเณรน้อยเดินขึ้นมาสมทบพอดี พระอาจารย์จึงถามว่า เจ้าว่าต้นที่ใบดกหนาดี หรือว่าต้นที่ตายซากดี เณรน้อยจึงตอบไปว่า ต้นที่มีใบดกหนาก็ปล่อยให้ดกหนาไป ต้นที่ตายซากก็ปล่อยให้มันตายซากไป พระอาจารย์จึงกล่าวต่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีเหตุปัจจัยของมันทั้งสิ้น ต้นที่มีใบดกหนาก็ย่อมจะมีเหตุปัจจัยและที่มาของมัน ส่วนต้นที่เหี่ยวเฉาตายซากก็ย่อมจะมีเหตุปัจจัยและที่มาของมันเช่นเดียวกัน ดังเช่นในโลกเรานี้ที่มีการแบ่งแยกว่านี่ดี นั่นชั่ว ที่ผิด นั่นถูก นี่คือบุญ นั่นคือบาป ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราได้แบ่งแยกขอบเขต แต่เณรน้อยรูปนี้มองเห็นสิ่งที่แตกต่าง เป็นสิ่งที่ไม่มีการแบ่งแยกได้ นิทานเรื่อง บินข้ามความเป็นความตาย มีภิกษุรูปหนึ่ง แม้จะขยันหมั่นบำเพ็ญภาวนาสักเพียงใด ก็ยังไม่อาจรู้แจ้งได้ ได้แต่มองดูรุ่นน้องที่เข้ามาปฏิบัติใหม่ ก็ยังไปได้ก้าวหน้ากว่าตัวเอง ลองคิดๆดูแล้ว ตัวเองไม่มีคุณสมบัติของนักปฏิบัติธรรมเลย แค่จะให้จิตสงบยังทำไม่ได้ สติปัญญาก็ไม่ว่องไว จนป่านนี้ยังหาทางเข้าประตูไม่ได้ เลยคิดว่าจะลงไปธุดงค์เพื่อไปพบกับความลำบากดู เมื่อวางแผนจะเดินทางไกลเสร็จ ก็มาล่ำลาพระอาจารย์ ศิษย์ช่างทำลายเมตตาจิตที่พระอาจารย์มีให้เหลือเกิน ตั้งแต่บวชมาอยู่ที่วัดนี้ถึงสิบปี รู้สึกยังไม่ได้อะไรเลย ศิษย์ช่างไม่มีคุณสมบัติของนักบวชจริงๆ วันนี้มาลาก็เพื่อจะแสวงหาเอาจากที่อื่น ทำไมยังไม่รู้แจ้งก็จะไปหรือ หรือว่าไปที่อื่นแล้วก็จะรู้แจ้ง ลูกศิษย์ตอบว่า ศิษย์นอกจากจะกินข้าวและจำวัดแล้ว เวลาที่เหลือก็ตั้งใจฝึกอย่างที่สุด แต่ก็ไม่ได้อะไร และเพื่อนนักบวชด้วยกันดูเหมือนจะไม่ได้คร่ำเคร่งอะไร แต่ก็ยังปฏิบัติได้ดีกว่า ศิษย์จึงเกิดความรู้สึกท้อและเบื่อ เลยจะลองไปธุดงค์พบกับความลำบากบ้าง การรู้เป็นสิ่งที่หลั่งไหลออกมาจากจิตของตัวเอง เป็นสิ่งที่หาคำจำกัดความไม่ได้ และไม่สามารถจะให้กับผู้อื่นได้ และเมื่อไม่รู้ก็จะเร่งรีบเอาก็ไม่ได้ คนอื่นก็เป็นขอบข่ายการรู้ของผู้อื่น เจ้าบำเพ็ญภาวนาก็เป็นของเจ้า เป็นคนละเรื่องกัน เจ้าทำไมเอามารวมเป็นเรื่องเดียวกัน พระอาจารย์ไม่ทราบอะไร เมื่อศิษย์เปรียบตัวเองกับผู้อื่นแล้ว เหมือนกับพญาเหยี่ยวกับนกกระจอกทันที ใหญ่ยังไงและเล็กยังไง พระอาจารย์ถาม พญาเหยี่ยวกระพือปีกทีเดียว สามารถบินได้เป็นร้อยลี้ แต่ศิษย์ได้แต่บินอยู่รอบๆบริเวณนี้เท่านั้น พระอาจารย์ได้ยินเช่นนั้น จึงพูดขึ้นมาว่า พญาเหยี่ยวสามารถบินได้เป็นร้อยลี้ แต่มันบินข้ามความเป็นความตายได้หรือเปล่า ปัญญาเซน ไม่ว่าพญาเหยี่ยวหรือนกกระจอก ล้วนมิอาจข้ามพ้นความตาย ต่างเพียงเร็วหรือช้า การศึกษาธรรมก็เช่นกัน ผู้ใดปฏิบัติ ผู้นั้นย่อมได้รับผล ย่อมถึงการรู้แจ้งได้ ไม่ช้าก็เร็ว หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ